มาครับแม่บนรอบดึกครับ กลับจากงานนะครับ เอนเตอร์เทนหนังกลางแปลง LT ภาพยนตร์ วันนี้ลงเครื่องเสียงชุด A ครับ โอ้โห ก็เทพมากเลยครับ ที่บ้านโคกตาล ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ต้อนรับเจเดียนายโอนอย่างเหนียวแน่น และก็ถ่ายรูปด้วยกัน ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเลยที่ต้อนรับนะครับ สำหรับของฝาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำเครื่องดื่มต่างๆ ขอบคุณมากครับผมที่ได้มอบให้มานะครับ รวมถึงความสุขนะครับผมที่ทุกท่านได้ไปพบกันนะ ยินดีนะครับ ยินดีนะครับ มีความสุขมากวันนี้ อร่อยมาก พรุ่งนี้เจเดียนายโอนลงอยู่ที่บ้านบักจรังครับ กับหน่วยทิวลิปดิจิตอล ขึ้นครั้งแรกครับ
ตอนนี้ไม่ต้องหรอก แค่สลับชีวิต
อร่อยมาก
ก็อย่าไป
รอบดึกครับพี่น้อง
ครับ ครับ 10 บาทกับคนพันล้าน
อร่อยมาก บอกเลยว่า ผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะ กลางคืนอ่ะ กลับจากงานมาใช่ไหม จะแวะกินก่อน ผมมองว่า เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยนะครับ <coughs> บางทีเรากลับบ้านไปเราก็อาบน้ำนอนเลยครับ เราไม่ต้องไปหาอะไรกินนะครับผม ขอบคุณครับผมที่ FC ทุกคนท่านที่เข้าใจงานวันนี้ครับ ผมปลื้มมากงานวันนี้นะครับ สุดจริงๆ
เขาหลุดปากเองว่า
สุดจริงๆ วันนี้สุดยอดมาก ขอชื่นชมครับ
เขามีบ้านใหญ่มีรถขับ ปัญหาก็คือเรื่องที่บอกเรื่องแล้วก็ไปหลอก ผู้หญิงคนนั้นไว้คนนี้ไว้อยู่ คือเขามีปัญหามากกว่าที่เขาบอก คนอื่นนะเรื่องมาเป็นแค่นักข่าวเฉย
อื้อหือ รอบดึกครับแม่ เติมพลังก่อน
ๆเรื่องอย่าคิดว่าเต้
ก่อนที่จะ กลับบ้าน
ผิดเลยเพราะว่าเต้ ระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย
อื้อหือ สวยงามกระดำรถ
จ้ะ
วันนี้แวะทั้งขากลับขาไปและขากลับครับ
อืม เพราะเขาคิดว่าเงินเขาเสียหายด้วย
นะคะพอได้อยู่ค่ะ อันนี้เริ่มลดเริ่มหมดแล้วเริ่ม
อืม
เริ่มเก็บเริ่ม
อร่อยมาก
จ้า ไม่ได้เลย
อืม
ไม่ไหว
อืม อืม ใช่ ได้นะ อืม
อร่อยเหมือนเดิม บ๊ายบาย